ในการแถลงนโยบายครบ 2 วันเนี่ยจะมีอะไรบ้างในเนื้อหารายละเอียดนะคะ
อืม
เรื่องนี้โฆษกพรรคภูมิใจไทยสสแนนบุญธิดาสมชัยค่ะ ก็มีการให้สัมภาษณ์ถึง 4 นโยบายนะคะที่นายกอนุทินจะแถลงต่อรัฐสภา 4 นโยบาย 4 เดือน 4 ภารกิจหลักสสแนนนะคะ
อืม
ก็บอกว่าจะเดินหน้าในรูปแบบไหนอย่างไรบ้าง
อืม
ทีนี้เนี่ยก็บอกว่าอย่างหลักๆ คือเรื่องของเศรษฐกิจ ความมั่นคงของประเทศ ภัยพิบัติ ภัยสังคม หลักๆก็คือ 4 ภารกิจหลักเนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าที่ประชาชนจับตามากที่สุดคือเรื่องของภัยเศรษฐกิจกับภัยความมั่นคง ซึ่งก็จะมีการออกมาชี้แจงนะคะกับที่หลังนายกแถลงเสร็จก็คือโครงการคนละครึ่ง plus ว่ามีเนื้อหาใกล้เคียงกับที่เคยเปรยไว้ แต่เนื้อหารายละเอียดหลักเกณฑ์ทั้งหมด ขอให้นายกแถลงนโยบายเสร็จให้เรียบร้อยก่อน และเดี๋ยวกระทรวงการคลังเนี่ยจะไปประชุมกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วหลักเกณฑ์หลักๆ เลยที่ตรงตาม 100% เนี่ยจะมีอะไรบ้าง ก็คือให้รอกระทรวงการคลังไปประชุมหลังจากนายกแถลงนโยบายเสร็จ
อืม
อันนี้คือข้อมูลล่าสุดส่วนภัยความมั่นคง
ค่ะ
นายกก็เน้นย้ำตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรีกลาโหมขออภัยค่ะรัฐมนตรีมหาดไทยการรักษาอธิปไตยของชาติและผลประโยชน์ของคนไทยถือว่าเป็นเรื่องหลักนะคะเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมาเป็นอันดับแรกเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นชัดที่สุดเลยก็คือนายกเนี่ยบอกว่าทุกครั้งปัญหาข้อพิพาทตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาอันเนี้ยยังอยู่ในช่วงของกฎอัยการศึกเพราะฉะนั้นเนี่ยนายกต้องให้ฝ่ายความมั่นคงเป็นผู้ดูแลและเป็นผู้ตัดสินใจนะคะเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประเทศนักข่าวเลยถามคุณแอนบอกว่า
อืม ค่ะ
แล้วความคุกรุ่นในฝั่งจังหวัดอุบลราชธานีที่ชาวบ้านเนี่ยอาจจะต้องอพยพ
อา
ซึ่งอาจทำให้ขาดรายได้อันนี้พรรคภูมิใจไทยจะดูแลอย่างไรคุณแดนก็บอกว่าต้องแยกไป2ส่วนก่อนส่วนแรกคือเรื่องของความมั่นคงจะต้องเป็นการตัดสินใจหน้างานซึ่งอันนี้ฝ่ายความมั่นคงก็คือทหารนะคะที่ต้องเป็นคนตัดสินใจว่าที่สุดแล้วคำสั่งเนี่ยส่งตรงไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลประชาชนจะต้องมีการเตรียมการอย่างไรกันต่อเพราะว่าจากเหตุการณ์เมื่อ2เดือนก่อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้หน่วยงานในท้องถิ่นนะคะต้องมีการเตรียมความพร้อมกันตลอดเวลาส่วนอันไหนข่าวจริงข่าวปลอมอันนี้ก็ต้องมีการรับรู้ข้อมูลนะจากที่ทางการประกาศออกมาเพราะบางทีโซเชียลว่าข่าวปลอมเยอะนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนประเด็นเรื่องของการเตรียมอพยพประชาชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ก็มีประสบการณ์แล้วอะค่ะว่าจะต้องมีการอพยพประชาชนอย่างไรกันบ้างหากว่าเกิดเหตุท่านก็บอกต้องไปถอดบทเรียนนะคะทีนี้นักข่าวเลยถามว่านายกบอกเองว่าจะเป็นผู้แถลงทั้งหมดทางพรรคภูมิใจไทยมีการจัดตั้งองครักษ์พิทักษ์นายกไหมเหมือนทางฝ่ายค้านเนี่ยก็พยายามที่จะเขย่าให้ได้มากที่สุดคุณแนนก็เลยบอกว่าคงไม่ใช่เรื่องของการเป็นองครักษ์พิทักษ์นายกหรอกเพราะว่าที่บอกไว้ว่าการแถลงนโยบายเป็นเรื่องของสมาชิกรัฐสภาที่จะออกความเห็นทุกอย่างอยู่ในกรอบวาระของการแถลงนโยบายส่วนจะเรียกว่าองครักษ์พิทักษ์นายกก็คงไม่ใช่
ค่ะ อืม ค่ะ
เราต้องไปดูเนื้อหาและข้อบังคับของการประชุมมากกว่า อันนี้นึกถึงตอนสมัยของพรรคเพื่อไทยนะที่บอกว่าจะมีการตั้งองครักษ์พิทักษ์นายกไหมรอบนี้
ค่ะ
ทางรัฐบาลของภูมิใจไทยโดนถามเหมือนกัน ท่านก็บอกว่าไปดูในวาระของการแถลงดีกว่า อย่าไปว่าเรื่องขององครักษ์พิทักษ์นายกเลย
ค่ะ ประสบการณ์ต่างกันภูมิใจไทยนี่ชี้แจงได้อยู่แล้วนะคะส่วนประเด็นองครักษ์พิทักษ์นายกตั้งแต่สมัยของคุณแพทองธารแล้วก็มีจริงๆด้วย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะ